สาวคนนี้ทำงานล่วงเวลากำลังคุกเข่าบนพื้นเพื่อตรวจนับสินค้าในห้องเย็นขณะที่เพื่อนร่วมงานข้างนอกก็แค่โทรศัพท์คุยกับสาวตายังไม่หลับปิดประตูเหล็กห้องเย็นลงอย่างรวดเร็วและล็อกประตูห้องเย็นอย่างตั้งใจตอนนี้สินค้าในกล่องกระดาษแข็งตกลงไปที่พื้นปิดเสียงของกุญแจถูกล็อกผลที่ได้คือฉันอยู่ในห้องเย็นไม่ได้ยินอะไรเลยจนกระทั่งเพื่อนร่วมงานปิดร้านปิดไฟฉันถึงรู้ตัวจบแล้วชีวิตฉันมืดแล้วฉันไม่ทันได้เตรียมตัวรีบลุกขึ้นยืนเปิดไฟฉุกเฉินในห้องเย็นแล้วก็เอาชีวิตเข้าแลกทุบประตูเหล็กตุ๊บตุ๊บแล้วก็ตุ๊บตุ๊บอีกตะโกนจนเสียงแหบแห้งแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นเพื่อนร่วมงานได้ล็อกประตูร้านแล้วหันหลังกลับไปโดยพื้นฐานแล้วไม่ได้ยินเสียง โทรศัพท์มือถือเธออยากจะโทรแจ้งตำรวจใครจะไปคิดล่ะเธอล้วงกระเป๋าทั้งในและนอกจนจำได้ว่าโทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์อยู่ที่โต๊ะข้างนอกอุณหภูมิในห้องเย็นลดลงเรื่อยๆลมเย็นพัดผ่านตัวเธอ ทำให้ขนลุกไปหมดเพื่อที่จะหนีให้เร็วที่สุดและหลีกเลี่ยงการถูกแช่แข็งตายเธอถูมืออยู่ไม่หยุดปู แล้วเธอก็หยิบรถเข็นจับที่ด้ามจับใช้แรงเข็นรถเข็นไปชนประตู และพยายามจะงัดประตูออกด้านนอกที่ไหนได้เธอกลับแทงซ้ำๆหลายครั้งประตูเหล็กก็ยัง เธอเป็นพยาบาล เธอรู้ดีถึงผลเสียของภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำมากฉันจึงรีบเอามือเล็กๆของฉัน ถูไปมาไม่หยุดเพื่อให้ความอบอุ่นแล้วก็ล้วงมือลงในกระเป๋ากางเกงเพื่อหาความอบอุ่นสักหน่อยไม่นึกว่าเธอจะเจอในกระเป๋าตั๋วหนัง พอเห็นว่าใกล้จะหมดเวลาฉายหนังแล้วเธอก็รู้ตำแหน่งที่ตัวเองติดอยู่ใกล้ทางออกของห้างสรรพสินค้าหลังจากนั้นผู้ชมภาพยนตร์จะกลับบ้านแน่นอนว่าจะต้องเดินผ่านที่นี่ในช่วงเวลานี้เธอยกถาดขึ้นเธอถือถาดหนึ่งอันยืนอยู่หน้าประตูห้องเย็นพร้อมกับมองไปข้างหน้าอย่างไม่มั่นคงเวลาบนหน้าปัดเดินไปรอให้ถึงเวลาที่หนังจบและโรงหนังปิดประตูฉันเคาะถาดเบาๆเคาะเคาะแล้วก็เคาะเคาะ อีกเธอตีประตูเหล็กอย่างบ้าคลั่งแต่เธอก็เคาะประตูมาสองนาทีแล้วแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงแล้วคนเดินผ่านไปมาก็ไม่ได้สนใจเธอเลยเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินผ่านมาได้ยินเสียงบางอย่างจึงนอนอยู่ที่ช่องประตูและตั้งใจฟังเด็กชายพูดกับพ่อของเขาอย่างรวดเร็วที่นี่มีเสียงอะไรนั้นใครจะไปคิดเมื่อพ่อของเขามาใกล้น้องสาวของเขาก็หมดแรงจนไม่มีพลังแล้วแล้วนั่งทรุดลงไปในห้องเงียบสนิท ไม่มีเสียงอะไรเลยพ่อรีบอุ้มเด็กชายขึ้นไปแล้วก็จากไปอย่างนั้นฉันก็พลาดโอกาสที่จะรอดชีวิตไปอีกครั้งแต่เพื่อจะออกจากห้องเย็นให้เร็วที่สุดเธอไม่กล้าหยุดนิ่งเธอมองไปรอบๆโครงสร้างของบ้านเริ่มมองหาทางออกในตอนนี้เธอก็สังเกตเห็นประตูระบายอากาศเหนือห้องเย็นทันทีที่เธอได้ไอเดียหนึ่งที่ชาญฉลาดเพื่อรักษาอุณหภูมิในห้องไม่ให้ลดลงอีกเธอใช้มือเปล่าฉีกกระดาษแข็งเป็นสองส่วนแล้วก็ใช้เทปติดปิดแน่นรอบๆกระดาษแข็งแล้วเธอก็ใช้รองเท้าปีนขึ้นบันได อยากใช้แผ่นแข็งปิดรูระบายอากาศสองรูนี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเย็นไหลลงไปเรื่อยๆพัดเข้าไปในห้องเก็บของใบหน้าของเธอเย็นชาเหมือนถูกมีดกรีดพัดลมเป่าลมเย็นออกมาเธอค่อยๆย่องไปอย่างระมัดระวังพยายามยึดเทปให้แน่นทอดรอบๆช่องระบายอากาศในขณะที่เธอกำลังยุ่งอยู่กับการป้องกันช่องที่เหลือทอดเสร็จแล้วถูกลมพัดปลิวไปพอเห็นแบบนั้นฉันต้องทำใหม่ตั้งแต่ต้นยึดมันไว้ใหม่ไม่คาดคิดว่าในขณะที่เธอกำลังทอดเทปกาวไม่ทันระวังตัวทั้งคนทั้งตัวล้มลงกับพื้นแรงมาก ความเจ็บปวดมาเยือนทำให้เธอเจ็บปวดร้องออกมาแต่ถึงอย่างนั้นเธอยังไม่ยอมแพ้ที่จะมีชีวิตรอดหลังจากที่ทำแผลเบื้องต้นแล้วฉันรีบเอาของในกระเป๋าเป้ทิ้งลงไปที่พื้นพยายามหาของที่มีประโยชน์ในกระเป๋าฉันพบไฟแช็กฉันกดปุ่มเปิดไฟแช็กตรวจสอบมันว่าไฟติดแล้วก็เอามันไปด้วยเผาสมุดเล่มนี้ทิ้งเสียแล้วเธอก็นั่งข้างกองไฟอ่อนๆสัมผัสความอบอุ่นเพียงชั่วครู่แต่เมื่อเปลวไฟลุกโชนขึ้นเรื่อยๆฉันรู้สึกแน่นหน้าอกสมองก็ปวดตุบๆไอไม่หยุด มองไปที่ห้องเก็บของที่ปิดสนิทที่ทุกแห่งเต็มไปด้วยควันหนาทึบฉันรู้ว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปฉันจะถูกควันพิษฆ่าตายแน่ๆเลยรีบหยิบแผ่นกระดาษขึ้นมาดับเปลวไฟผลลัพธ์สุดท้ายอุณหภูมิกลับสูงขึ้นเล็กน้อยฉันตกอยู่ในความสิ้นหวังอีกครั้งลึกลงไป ในขณะเดียวกันก็รอจนลูกสาวไม่กลับบ้านสักทีพ่อของเธอดูเป็นกังวลจึงโทรหาเธอโทรไปหลายสายมากแต่ก็ไม่มีคนรับสายจึงถามเพื่อนร่วมงานของเธอจึงได้รู้ว่าลูกสาวของเขาได้ตอกบัตรออกไปแล้วพ่อเป็นห่วงว่าน้องอาจประสบอุบัติเหตุระหว่างทางจึงรีบไปสถานีตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากรับแจ้งความแล้ว เอฟ บี ไอ จึงเริ่มตามหาตัวน้องทันทีเปิดการสอบสวนโดยไม่รู้ว่าตอนนี้น้องกำลังติดอยู่ในตู้เย็นอุณหภูมิลบสิบเจ็ดองศามาแล้วห้าชั่วโมงหลังจากที่ลองหลายครั้งไม่สำเร็จทำให้เธอหมดแรงนั่งลงบนพื้นและพักสักครู่ใครจะรู้ข้อเท้าปวดร้าวอย่างแรงเพื่อตรวจสอบแผลระวังตัวด้วยนะถอดผ้าพันแผลออกแล้วดูที่เท้าของตัวเองสิ มันผิดรูปไปแล้วเธอคุณยัดต้องหาวิธีดัดมันกลับมาให้เข้ารูปโดยเร็วที่สุดไม่งั้นเท้าข้างนี้ก็คงจะพิการไปตลอดชีวิตแล้วเธอก็ไม่คิดมากอีกเธอจึงดันข้อเท้าลงไปในช่องว่างของชั้นวางแล้วก็ใช้เศษกระดาษอุดทนต่อความเจ็บปวดแล้วใช้เศษกระดาษอุดช่องว่างที่อยู่ข้างๆเท้าทั้งสองข้างให้เต็มจากนั้นก็ตรวจสอบอีกครั้งว่าเท้าได้รับการตรึงอย่างแน่นหนาแล้วฉันหายใจลึกๆจับน่องขาไว้ด้วยมือทั้งสองข้างรวบรวมความกล้าหมุนขาแล้วล้มไปข้างหนึ่งถึงแม้ว่าจะข้อเท้าพลิกแต่เธอก็สามารถจัดกระดูกกลับมาได้แต่เพื่อฟื้นฟูมันไม่ให้กระทบต่อการเคลื่อนไหวฉันเป็นพยาบาลวิชาชีพใช้กระดาษทำอุปกรณ์ป้องกันชั่วคราวแล้วใช้เทป พันแน่นที่ข้อเท้าทั้งสองข้างรักษาบาดแผลได้สำเร็จฉันก็จ้องไปที่ช่องระบายอากาศคิดไม่หยุดเพื่อรักษาอุณหภูมิไม่ให้ลดลงอีกต้องหาวิธีให้เครื่องทำความเย็นหยุดทำงานหยุดทันทีดังนั้นฉันจากชั้นวางเอาท่อออกกล้าหาญตีที่ใบพัดพัดลม ทำได้สักพัก เธอถูกความเย็นเยือกในห้องทำให้แข็งตัว หมดหวังอย่างที่สุด สติสัมปชัญญะสุดท้ายของเธอ ก็ถูกแช่แข็งไปอย่างสมบูรณ์ เธอยืนพิงกำแพงตัวสั่น เตรียมตัวรอตาย ใครจะรู้ว่าตอนนี้ นิตยสารเล่มหนึ่งที่ยังไม่ไหม้ มันเข้าตาเธอ เธอรวบมันขึ้นมาดูอย่างละเอียด และเห็นภาพพิมพ์กระท่อมหลังเล็กๆ มันทำให้เธอคิดถึงตัวเอง สภาพแวดล้อมเดียวกัน ทำให้ความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวเธอ เป็นไปได้มาก เธอทนความเจ็บปวดและลุกขึ้นยืน แล้วไปที่ชั้นวางของ คุณยายเอาของข้างในออกมา แล้วก็เคลื่อนย้ายกล่องกระดาษเปล่า เรียงมันซ้อนกัน เป็นกำแพง ด้านบนเรียบร้อย เหมือนกับถาด สุดท้ายแล้วหล่อนก็ใช้แผ่นไม้ ปิดด้านหนึ่งไว้ แล้วบนพื้นน้ำแข็ง ปูด้วยกระดาษ แบบนั้นพื้นที่ค่อนข้างกันลมและกันหนาวเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากสร้างเป็นวง เขาก็เข้าไปข้างใน พร้อมกันนั้นเธอยังหยิบกล่องเบียร์แข็งออกมา ใช้เป็นแผ่นไม้ปิดประตูไว้ หมายความว่าลมหนาวที่พัดแรงในโกดัง ไม่สามารถพัดเข้ามาได้อีก แต่ตามกาลเวลา ทุกนาทีที่ผ่านไป รวดเร็วมาก เธอเป็นภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำอย่างรุนแรง เธอหมดสติไปอย่างกระทันหัน รอจนกระทั่งเธอฟื้น แล้วแขนของฉัน แขนของฉันแข็งทื่ออยู่บนเบียร์ ขยับไม่ได้ ฉันใช้ความกล้าทั้งหมดที่มี ดึงขึ้นอย่างแรง ออกจากแขน ถูกฉีกขาดออกเป็นส่วนใหญ่ เธอดึงร่างของเธอออก ออกจากบ้านที่ทำ มองไปที่เครื่องนั้นยังคง ระบายอากาศเต็มพลัง น้ำตาไหล ในความสิ้นหวัง แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือ ตำรวจได้ใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพื่อหาตำแหน่งที่ใกล้เคียงของเธอ และนำกลุ่มคนไป ที่ห้างสรรพสินค้า เพื่อหาตัวเธอให้เร็วที่สุด พวกเขาแบ่งออกเป็นหลายกลุ่ม ทำการค้นหาทั่วทั้งห้างสรรพสินค้า ตอนนี้ในห้องเย็นก็หม่นมัว ได้ยินเสียงฝีเท้าข้างนอก ดังนั้นเธอพยายามครั้งสุดท้าย รีบเอา ฝาครอบท่อดับเพลิงออก และวางถาดลง โยนมันลงไปที่พื้น เกิดเสียงขึ้น โชคดีที่พ่อของเธอผ่านมาได้ยิน ก็เป็นแบบนี้ ตอนที่เองใกล้ตาย ทุกคนช่วยกันพยายามเปิดประตูเหล็กของห้องเย็น ชีวิตจึงรอดมาได้ หลังจากที่ได้รับการตรวจจากหมอ ตรวจสอบและรักษาอย่างละเอียด ไม่เพียงแต่จะรอดชีวิตมาได้ ยังไม่มีผลกระทบใดๆหลงเหลืออีกด้วย โอ้น้องสาวของฉัน รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ต่อไปนี้ต้องมีโชคดีแน่ๆ กดไลค์และติดตามช่องนี้เพื่อรับชมภาพยนตร์ที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคะ